ก่อนอื่นนะคะ เกดขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะนะคะเมื่อนี้นะคะเฮากสิมาตามนะคะ แนวทางนะคะ ของปู่หกสองนะคะท่านผู้ชมนะคะงวดที่ผ่านมานะคะ ของปู่นะคะกระลุดนะคะ ของปู่กระลุดนะคะเนาะก็บ่เป็นหยังนะคะกะแนวทางก็มีเขามีหลุดนะคะท่านผู้ชม ปู่ได้ให้แนวทางมาแล้วนะคะ เกดเลยสิเอามาแบ่งปันนะคะ คันไผมักไผชอบนะคะ ถึงตามนะคะไผ บ่ชอบนะคะกับพานนะคะเนาะเพราะว่าทางช่องเองนะคะก็ได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนะคะเอาไปพิจารณาเอาก็แล้วกันนะคะ ค่ะ งวดนี้นะคะ ปู่ปล่อยให้มานะคะสอง สองชุดนะคะสองชุดนำกันนะคะ มีสูตรหนึ่งสูตรสองนะคะท่านผู้ชมนะคะ เอาไปไว้ทะแนมเบิงนะคะ เพราะว่าทุกครั้งนะคะ ปู่สิปล่อย แค่สูตรเดียวนะคะ อันนี้ปู่ให้มาสองสูตรนำกันนะคะเนาะเอาไว้ถ่แนมเบิงนะคะ ว่างวดวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ สูตรหนึ่งสูตรสองของปู่ให้แนวทางมานะคะ เดี๋ยวเกดมาเขียนให้นะคะเนาะนะคะ ปู่ให้มานะคะ ค่ะ ปู่ให้มานะคะ เดี๋ยวเกดมาเขียนตัวใหญ่ๆให้เบิ่งกันแล้วกันนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่เขามารับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคนะเด้อค่ะ ฝากกด เป็นกำลังแรงใจนะคะ เพื่อจะได้เอาตัวเลขเด็ดๆแนวทางดีๆนะคะ มาตอนพี่ตอนน้องแล้วกันนะคะ การบ่เสียเวลานะคะเฮามาเบิ่งตัวเลขไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่า ปู่เพิ่นให้แนวทางนะคะ มาตัวใดนะคะ บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะคะ มีชุดสามตัวพร้อมนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะมาเบิ่งแนวทางไปพร้อมๆกันเลยนะคะเนาะค่ะปู่หกสองวิ่ง ไหมานะคะนี่สูตรหนึ่งนะคะ มีสอง มีสาม มีแปด มีศูนย์ มีเก้านะคะ เก้านะคะ ให้วิ่งที่เก้านะคะ วิ่ง เก้านะคะ จับคู่หายนะคะ มี เก้าสองเก้าแปด เก้าสอง เก้าแปด เก้าสาม เก้าศูนย์นะคะ ค่ะ เลขสามตัวนะคะห้าสองเก้า ห้า สองเก้า ห้าสองเก้าครับ ห้าแปดสอง ห้า หนึ่ง แปดนะคะนะคะ ตัวเด่นนะคะ แล้วก็สูตรสองนะคะสูตรสองอันนี้สูตรหนึ่งนะคะคุณผู้ชม นี่สูตรหนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่ง อันนี้สูตรที่สอง สูตรสอง หนึ่งวิ่งหนึ่งกับสองนะคะ อันนี้สูตรใหม่นะคะที่ปูปัญหายมานะคะ มีหนึ่งสามนะคะ หนึ่งสาม สองสาม สามสี่ ห้าห้า ห้าห้าสี่ ห้าสี่แปดห้า เลขกสิหลายตัวจักหน้อยนะคะ สำหรับท่านใดนะคะมักตัวใดนะคะถึงจัดนะคะมีสูตรหนึ่งสูตรสองนะคะ เด่นเด่นที่หนึ่งนะคะ เกตขีดเบิ้งนะคะแล้วก็เลขสามตัวนะคะ ห้าสองเก้า สองสูตรชนกันนะคะห้าสองเก้า ห้า แปดสอง แปด หนึ่งห้า นะคะ หก แปดเก้า นะคะแคปหน้าจอไว้เถอะเบิ้งเลยนะคะแนวทางนะคะของปู่หกสองนะคะ จะเก็บมาเห็นเบิ้งนะคะเนาะนะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ้งเลยนะคะแนวทางนะคะ ค่ะแคปหน้าจอไว้ทะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ มีสูตรหนึ่งสูตรสองนะคะ ปูไหมานะคะ ไปมักไปชอบสูตรใดนะคะ เอาไปไว้ทะแนมเบิงนะคะเนาะนะคะ คันตัวเลขถูกอกถูกใจถึงรีบหาจัด จองไว้เลยนะคะ เดี๋ยวสิเขากับเลขดังเลขอันก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ไหมานะคะ วิ่งเก้านะคะ จับคู่เก้าสองเก้าสามเก้าแปดเก้าศูนย์ ค่ะ เลขสามตัวนะคะห้าสองเก้าห้าแปดสองห้าหนึ่งแปดนะคะ สูตรสองนะคะ เลขส้นกันนะคะ สูตรสอง ให้วิ่งหนึ่งนะคะ ตัวล่องนะคะสองนะคะท่านผู้ชม จับคู่หนึ่งสามสองสามสามสี่ห้าห้า ห้าสี่แปดห้านะคะ แคปหน้าจอไว้ทะเบิ้งเลยนะคะ แนวทางนะคะ ของปูหกสองนะคะ ที่ให้แนวทางมานะคะเนาะนะคะ แคปหน้าจอเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้เกดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านเฮงเฮงรวยๆ ถูกหวยงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ขอให้โชคให้มานกันสุขุสุขคนนะคะ แคปหน้าจอเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับท่านใดชอบก็ตามเนาะค่ะเนาะท่านใดขัดก็ผ่านนะคะ แนวทางมีเขามีหลุดนะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้เกดก็สวัสดีค่ะ